สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีนัดประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดครับเวลาเดิมครับ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับสำหรับนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับจะเป็นนัดชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ สิบหก นะครับทางสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับจะย้ายสถานที่ทำการแข่งขันนะครับไปแข่งขันกันที่นะครับสนามมวยลุมพินีรามอินทรานะครับสำหรับ นัดชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่ สิบหก นะครับมาดูคู่มวยนะครับ พร้อมนะครับน้ำหนักที่จะทำการแข่งขันนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวของรายการเป็นการชิงอันดับที่สามนะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่ สิบหก ครับเป็นการพบกันระหว่างครับเหนือเพชรกีบราสปอร์ตพบทางด้านครับยอดมงคลสิทธิ์ซอแอนนะครับใช้สิทธิ์แทนนะครับมังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์นะครับซึ่งมีอาการป่วยนะครับกะทันหันนะครับคู่นี้จะพบกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับเป็นคู่ที่หนึ่งคู่เปิดหัวของรายการครับชิงอันดับที่สามมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบหกครับ คู่ที่สองครับคู่ค้ำของรายการครับเป็นคู่นะครับชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่สิบหกนะครับเป็นการพบกันระหว่างครับเดอะกรัสเดอะกับพัทยาพบทางด้านสายฝนรัตนพานุครับคู่นี้จะพบกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับเป็นคู่ที่สองคู่ค้ำของรายการครับคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือคู่ที่สามรองคู่เอกของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างตลาดแขกศักดิ์สำริดพบทางด้านดากี้ลูกมะขามหวานครับคู่นี้จะพบกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์เป็นคู่ที่สามรองคู่เอกของรายการคู่ที่สี่ครับคู่เอกนำรายการครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นนะครับซุปเปอร์เฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของสนามมวยช่องเจ็ดสีครับเป็นการพบกันระหว่างครับเทพบุตรศิษย์อุอุบลพบกับทางด้านครับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนครับคู่นี้จะต่อยกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับเป็นคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของรายการนะครับเป็นการชิงอันดับที่สามนะครับมวยรอบขุนเสือ ครั้งที่สิบหกนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับก็เป็นทางด้านเหนือเพชรกีบราสปอร์ตพบทางด้านครับฝ่ายน้ำเงินครับยอดมงคลสิทธิ์สอแอนนะครับใช้สิทธิ์แทนทางด้านมังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์นะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับเป็นคู่ที่หนึ่ง คู่เปิดหัวของรายการครับชิงอันดับที่สามนะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบหกครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านเหนือเพชรกีบราสปอร์ตครับ เป็นมวยนะครับจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกรุนแรงครบเครื่องนะครับอาวุธจัดจ้านรุนแรงต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับกดนับกดน็อกได้เช็คบินได้ตลอดครับจังหวะเตะขาต่อยหมัดครับเจาะยางขว้างกระจกครับมีหมัดศอกเสริมระยะประชิดครับอาวุธครบเครื่องครับจังหวะดักสัดแข้งนะครับแทงเข่าแรงหมัดหนักศอกอันตราย ลุ้นนับน็อกได้ทุกนาทีครับสามฟอร์มหลังครับมีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สี่มังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์ครับเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับที่สนามมวยช่องเจ็ดสีชนะคะแนนกาก้าแปะมินบุรีเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายครับ แพ้คะแนนให้กับเดอะกัปเดอะกัปพัทยาเมื่อวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านยอดมงคลสิทธิ์ซอแอนครับ เป็นมวยประเภทครับ มวยเข่าปั้มตีแข็งแกร่งนะครับอาวุธครบเครื่องจังหวะเตะต่อยนะครับหนักแรงต้นๆนะครับทีต่อทีโดนต่อโดนลูกหนักเป็นรองนะครับจังหวะเตะต่อยแรงครับเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีแข็งแรงแข็งแกร่งครับจังหวะดักเตะดักแทงเก่งต้นๆลูกหนักเป็นรองนะครับสามฟอร์มหลังครับมีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามแลมโบ้ลูกสะแก้วครับเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่สนามมวยลุมพินีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สี่ อี ที สิทธิ์เจการเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่จังหวัดบุรีรัมย์ ครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนยอดขุนทัพสอเดชะพันธ์เมื่อวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับที่เวทีมวยอตกสามจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีครับ มาถึงมวยคู่ที่สองนะครับคู่ค้ำของรายการครับเป็นการชิงชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่สิบหกนะครับคู่ชิงชนะเลิศ เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับก็เป็นทางด้านเดอะกรับเดอะกรับพัทยาพบทางด้านครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านสายฝนรัตนพานุครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เป็นคู่ที่สองครับคู่ค้ำของรายการครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่สิบหกครับ มาดูมวยคู่ที่สองนะครับคู่ค้ำของรายการครับ มาดูกันที่ฝ่ายแดงนะครับก็เป็นทางด้านเดอะกัปเดอะกัปพัทยาครับเป็นมวยประเภทครับจังหวะฝีมือครับจัดจ้านจังหวะดักเตะดักแทงนะครับเข้าในขวางหน้าดันแทงครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งครับจังหวะเตะต่อยคล่องเชิงดีครับหมัดหนักศอกอันตรายจังหวะเตะหนักต่อยแรงครับ เชิงชกฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับวงในมีไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงนะครับเคยชนะมานะครับในรอบแรกๆสามฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับมีชนะคะแนนไม้โทสิทธิ์กำนันใหญ่เมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ช่องเจ็ดสีชนะคะแนนสายฝนรัตนพานุเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายครับเอาชนะคะแนนเหนือเพชรกิราสปอร์ตเมื่อวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่สนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับผ่านเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านสายฝนรัตนพานุนะครับก็เป็นมวยนะครับประเภททรหดนะครับแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเคยแพ้มาในรอบแรกนะครับเป็นมวยจังหวะเตะต่อยครับหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงมีศอกเสริมระยะประชิดครับเคยแพ้มานะครับวงในปั้มตีบู๊สู้ดีครับอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับจังหวะเตะต่อย หมัดศอกรุนแรงครับต้นๆนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับกล้าแลกกล้าออกอาวุธครับวงในไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงปั้มรัดมัดตีเหนียวครับบู๊สู้ดุดันครับมีฮึดมีสู้ตลอดครับสามฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนให้กับเดอะกัฟเดอะกัฟพัทยาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ช่องเจ็ดสีชนะคะแนนไม้โทสิทธิ์กำนันใหญ่เมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายครับตัดเชือกเอาชนะคะแนนมังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์เมื่อวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับก็เป็นทางด้านตลาดแขกศักดิ์สำริด พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านดากี้ลูกมะขามหวานครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ครับเป็นคู่ที่สามรองคู่เอกของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่สามครับรองคู่เอกของรายการครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านตลาดแขกศักดิ์สำริดเป็นมวยจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับอาวุธครบเครื่องจังหวะเตะหนักต่อยแรงศอกอันตรายครับระยะประชิดครับวงในปั้มรัดมัดตีแข็งแรงแข็งแกร่งอาวุธหลากหลายครบเครื่องกว่านะครับหมัดศอกรุนแรงวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันครับมีฮึดมีสู้นะครับตะบลอดธาตุทรหดดีครับสามฟอร์มหลังแพ้เทคนิคน็อกเอายกที่ห้าให้กับสิบแสนสอแสนแก้วครับเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่สนามมวยลุมพินีแพ้เทคนิคน็อกเอายกที่สามให้กับยุทธการทอเทพสุทินเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับไปเอาชนะคะแนนยอดสิงห์เพชรปตอพันหกครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมส องพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านดากี้ลูกมะขามหวานครับ เป็นมวยนะครับจังหวะเตะต่อยนะครับหมัดศอกรุนแรงอาวุธมวยครบเครื่องครับ อาชีพหลักๆอาชีพถนัดประเภทครับเข่าในนะครับเหนียวแน่นครับปั้มรัดมัดตีขวางหน้าค้ำดันแทงดันเสียบยัดไส้แรงครับบูดุดันน่ะ เป็นมวยเปิดเกมนะครับกล้าแลกกล้าออกอาวุธครับมีหมัดศอกเสริมนำเข้าไปนะครับ เข่าในเหนียวแน่นครับมีฮึดมีสู้ตลอดครับเสียดสีท้ายๆนะครับแรงปลายมั่นคงครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับเข่าในเหนียวแน่นครับปั้มรัดมัดตีดุดันนะครับแข็งแกร่ง สามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนปิ่นเพชรสิทธิ์เจ๊แดงเมื่อวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ช่องเจ็ดสีแพ้คะแนนยิ้มสยามแป๋งกองปราบเมื่อวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนให้กับรถถังจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นซูเปอร์เฟลเทอร์เวทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของสนามมวยช่องเจ็ดสีครับเป็นการพบกันระหว่างครับฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านเทพบุตรสิทธิ์อุอุบลครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับ ก็เป็นทางด้านศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่นคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับเป็นคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาถึงมวยคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านเทพบุตรสิทธิ์อุอุบลครับเป็นมวยจังหวะครับฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหมัดศอกซ้ายอันตรายครับหลักเหลี่ยมเชิงชกฉลาดครับต้นๆมีศอกอันตรายนะครับต้นๆเนี่ยหมัดศอกคมนะครับเก๋าเกมมีลูกขวางหน้าค้ำดันแทงครับปั้มรัดมัดตีนะครับเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งครับ หลักเหลี่ยมดีเก๋าเกมกว่าครับฟอร์มสดนะครับช่วงหลังๆเนี่ย ชนะคะแนนพระพลพุ่มพันม่วงครับเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่สนามมวยลุมพินีชนะคะแนนยุทธการเพชร ยุทธการเพชรปตอครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่เวทีมวยอตกสามจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีครั้งสุดท้ายครับเอาชนะคะแนนณวพลโชคปราณีฟาร์มเมื่อวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่สนามมวยช่องเจ็ดสีขาดลอยครับ มาดูทางด้านคู่ชกครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่นครับ เป็นมวยจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกรุนแรงครบเครื่องนะครับมีฮึดมีสู้ตลอดเป็นมวยเปิดเกมครับสไตล์ นะครับเปิดเกมไฟเตอร์ครับเดินหน้านะครับท้าชนมีหมัดศอกเสริมนำเข้าไปครับจังหวะเตะขาต่อยหมัดแรงวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวบู๊ดุดันครับหัวจิตหัวใจ เกินร้อยนะครับมีฮึดมีสู้ตลอดครับดุดันแข็งแรงแข็งแกร่งฟอร์มสดครับ สามฟอร์มหลังชนะคะแนนเจนณรงค์ต่อทักษิณเมื่อวันที่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ช่องเจ็ดสีชนะคะแนนสิบแสนต่อเอี่ยวเจริญทองภูเก็ตเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายครับเอาชนะเทเนเกิลน็อกเอาท์ยกที่สองเจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์เมื่อวันที่สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครับ